ไฮไลท์วันนี้นะคะพบกันกับรถแบรนด์ตลาดคันนี้เลย Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2020 นะคะไมล์ 90,000 กว่ากิโลคันนี้รถเข้าใหม่ที่บริษัทเพชรยนต์ ราคาเนี่ยตั้งขาย 629,000 บาท จากราคาป้ายแดงคันนี้ 964,000 บาทค่ะพี่ประหยัดไปกว่า 300,000 บาทเลยทีเดียว คันนี้นะคะประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เลยนะ ผ่อนเพียงเดือนละ 11,000 บาทต่อเดือนไม่เกินนี้ ดอกเบี้ย 2.79% นะคะคันนี้ได้รถแบรนด์ตลาดออปชั่นสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ภายในภายนอกบอกเลยครบถ้วนมากๆนะภายในดำสนิทเลยนะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอติดตั้งจากโรงงานนะคะพอ Apple CarPlay ให้เรียบร้อย คันนี้นะคะรอเจ้าของอยู่นะ ใครสนใจคันนี้นะ บอกเลยติดตามชมคลิปเต็มคลิปนี้ได้เลยเอมมี่รีวิวให้อย่างละเอียดเลยนะคะพี่ FC Honda ห้ามพลาดคลิปนี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับน้องเอมมี่วันนี้เอมมี่ยืนอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้เอมมี่อัปเดตรถเข้าใหม่ 1 คันนะคะคันด้านหน้านี้เลยนะ เป็น Honda Civic FC นะคะ 1.8 EL ปี 2020 เป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดง คันนี้นะคะสภาพเพิ่งเข้าบริษัทเลยนะคะพี่จ๋าลูกค้าได้เห็นสภาพแรกเข้าของทางบริษัทเพชรยนต์เรานะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเข้ามาในบริษัทแน่นอนค่ะพี่ คันนี้นะเลขไมล์ใช้งานไปเพียง 93,000 กิโลเท่านั้นนะคะราคาเนี่ยสุดพิเศษเลยค่ะพี่คันนี้ 629,000 บาทค่ะ คันนี้ของห้างป้ายแดงราคาอยู่ประมาณ 900,000 ปลายๆนะคะพี่จ๋าตกเหลือมือสองเนี่ยเหลือ 629,000 บาท ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นนะคะสำหรับ FC ท่านไหนสนใจ เล็งหาตามหานะคะรถแบรนด์ตลาดคันนี้อยู่นะ Honda Civic แนะนำชมคลิปนี้เลยบอกเลยเอมมี่นะพารีวิวทุกซอกทุกมุมห้ามพลาดค่ะพี่ คันนี้นะคะได้เป็นสีขาวมุกเดิมๆโรงงานนะคะพี่จ๋าสภาพสวยๆเลยเนาะไฟคู่หน้าเป็นไฟคู่หน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ค่ะพี่พร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะถัดลงมาด้านล่างนะคะพี่จ๋ามีไฟตัดหมอกติดตั้งจากโรงงานนะคะพร้อมเส้นสายลายโครเมียมอย่างสวยงามเลยค่ะพี่ กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะคะพร้อมตาสัญลักษณ์โลโก้ Honda ค่ะพี่พวกนี้โครเมียมแท้นะจ๊ะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมนะป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะ1ขอไข่นอหนู 9652 กรุงเทพมหานครนะคะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะจ๊ะ สวยๆเลยนะคะพี่จ๋าคันนี้นะ ได้รถสวยๆสภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมๆรับประกันเรื่องโครงสร้างค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกรอไม้แน่นอนนะคะคันนี้นะได้เป็นล้อแม็กอลลอยจากทาง Honda นะคะพี่จ๋าเป็นแม็กของตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะ เป็นแม็กสีเทาควันบุหรี่ค่ะ พร้อมยางนะคะกู๊ดเยียร์ นะปี 2022 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะได้ยางใหม่ๆอย่างนี้ใช้งานยาวๆค่ะพี่จ๋านะคะซุ้มล้อด้านในให้ดูก่อนเลยนะคะ อาจจะมีคราบฝุ่นเนาะก็ยังไม่ได้ล้างนะคะคันนี้นะด้านในนี่เลยไม่มีรอยสนิมไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักหรือโช้คแตกค่ะพี่สวยๆเลยนะ พวกรอยเม็ดอาร์คพวกนี้เดิมๆโรงงานอยู่ครบทุกจุดค่ะพี่นะคะ นี่สวยๆเลยคันนี้นะ ประวัติเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์นะคะผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 11,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น หรือลูกค้าตั้งงบดาวน์ไว้เอามาคุยกันค่ะพี่ดาวน์เยอะค่างวดรถเยอะผ่อนถูกๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าแต่ว่าลูกค้าไม่อยากใช้เงินออกรถนะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะพี่ได้รถใช้งานทันสงกรานต์แน่นอนนะคะคันนี้นะเพิ่งเข้ามาในบริษัทกันเลยค่ะพี่ห่างหายไปนานเนาะสำหรับรถแบรนด์ตลาดรุ่นนี้นะ Honda Civic FC นะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันหน่อยดีกว่าค่ะพี่จ๋าด้านในบอกเลยว่าสวยงามสุดๆค่ะพี่ นี่เลยพวงมาลัยนะคะหุ้มหนังสีดำ3ก้านทรงสปอร์ตค่ะพี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ3ก้านทรงสปอร์ตนะคะเป็นหนังเดิมๆแท้จากทาง Honda เลยค่ะพี่มีตัว multifunction เต็มระบบเดี๋ยวสตาร์ทเลยค่ะสักครู่หนึ่ง นี่สตาร์ทรอบเดียวติด คือ ดีมากน่าใช้มากๆคันนี้ นะคะสำหรับท่านไหนนะคะสนใจนะคะอยากได้อยากโดนนะนี่เลยไมล์แท้แน่นอน 93,820 กิโลค่ะไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติเดิมแน่นอนนะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะพี่หน้าจอเรือนไมล์เป็นหน้าจอดิจิตอลค่ะนะคะ multifunction ด้านซ้ายนะคะ control เครื่องเล่นเครื่องเสียงที่ติดมากับตัวรถเนาะส่วนฝั่งขวาเนี่ย control หน้าปัดเรือนไมล์ค่ะพี่คันนี้นะคะมีตัว cruise control มาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะสายซิ่งสายเดินทางไกลๆชอบแรงๆนี่เลย cruise control มีมาให้เรียบร้อยค่ะพี่จ๋า paddle shift มีมาให้หมดเลยนะจ๊ะใครสนใจคันนี้นะรีบเลยสำหรับตัวเครื่องเสียงนะคะเป็นเครื่องเสียงของทาง Honda เลยนะมี Apple CarPlay ให้เรียบร้อยสามารถเชื่อมต่อฟังก์ชันต่างๆนะคะรุ่นนี้ให้มาครบแล้วเนาะให้มาเต็มระบบเลยนะคะสำหรับตัวแอร์เนาะเป็นแอร์ระบบออโต้นะคะปรับอุณหภูมิด้านในรถตามใจชอบเลยค่ะพี่ ปรับเองก็ได้หรือจะให้รถปรับออโต้ก็ได้กดเลยค่ะออโต้นี่ขึ้นไฟสีเขียวแล้วข้างนอกคือร้อนมากเนี่ยแอร์ก็จะเร่งให้เราเลยอัตโนมัติค่ะพี่พอด้านในเริ่มเย็นปุ๊บนะคะแอร์ก็จะลดอุณหภูมิลงมาให้พอดีค่ะนะคะสำหรับตัวเกียร์นะคะพี่จ๋าคันนี้นะเป็นตัวเกียร์ ออโต้ค่ะพี่นะคะ เบรกเนาะเบรกมือตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะพี่มีระบบ Econ Mode ด้วยนะคะ ที่วางแก้วน้ำนะคะที่พักแขนเนาะสวยๆเลยค่ะพี่คันนี้เนาะนี่เลยเก็บสัมภาระจุกจิกอะไรพวกนี้ได้หมดเลยค่ะพี่แล้วก็กระจก นี่ ส่องหน้าคนขับ ไฟติดทุกดวงนะคะนี่เลย สวยงามแน่นอนนะคันนี้นะตอบโจทย์สำหรับคุณลูกค้าแน่นอนสำหรับท่านไหนสนใจนะเล็งหาตามหาอยากได้อยู่แนะนำคันนี้เลยค่ะพี่ห้ามพลาดนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ กระจก มองข้างค่ะนะคะปรับระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะเปิดฝากระโปรงท้ายตรงนี้เลยค่ะพี่กดปุ๊บ นะคะแล้วก็กระจกทั้ง 4 บานปรับระบบออโต้ค่ะพี่นะคะสวยๆเลยนะคันนี้โครงสร้างเดิมๆแน่นอนค่ะพี่จ๋าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีแน่นอนนะให้ดูโครงสร้างเม็ดอาร์ครอยกระดูกงูฝั่งประตูคนขับค่ะพี่ไม่มีการตัดต่อมาแน่นอนนะคะไม่เคยถอดโป๊ทำสีประวัติเดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่รอเจ้าของอยู่นะคันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะคะสภาพบางจุดอาจจะยังดูสกปรกอยู่นะคะเพราะเป็นรถเข้าใหม่เนาะเดี๋ยวเรารอล้างสปานะคะเก็บงานอีกนิดๆหน่อยๆนะสวยเลยคันนี้ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันค่ะพี่ฟิล์มประมาณ 60-40 รอบคันนะคะ private เลยนะตัวนี้ สำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนี่เลยค่ะนะคะเป็นรถทรงสปอร์ตเนี่ยก็จะเตี้ยๆหน่อยนะคะแต่ว่านั่งสบายช่วงล่างดีค่ะพี่เดินทางไกลๆสบายเลยนะตัวนี้เครื่องยนต์ 1,800 รุ่นท็อป EL นะคะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะพี่มีที่พักแขนให้ที่วางแก้วน้ำให้ครบเรียบร้อยหมดเลยคันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูเบาะคนขับก่อนนะคะเบาะปรับไฟฟ้านะคะพี่เบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะเพราะว่าคันนี้เป็นตัวท็อป EL แล้วเรียบร้อยค่ะพี่สภาพเบาะก็สวยสมบูรณ์ค่ะนะคะเบาะทรงสปอร์ตรับสรีระผู้โดยสารคนนั่งค่อนข้างดีเลยเดินทางไกลๆไม่ปวดเมื่อยแน่นอนค่ะพี่ นะ นี่เลยนะแล้วก็ตัวเหลี่ยมสันนะคะตรงชัดเจนไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะคะ ตัวไฟท้ายค่ะพี่เป็นรูปตัว C เข้าหากันเนาะสัญลักษณ์ของตัว Honda Civic FC รุ่นนี้นะคะมองไกลๆนะรู้เลยว่าตัวนี้เป็น FC แน่นอนนะคะเป็นรถตลาดรถวัยรุ่นที่น่าใช้งานมากๆค่ะพี่สำหรับคันนี้ใครสนใจรีบเลยมีคันเดียวเท่านั้นสวยๆอย่างนี้รอเจ้าของอยู่นะคะ ด้านหลังเนาะก็จะมีกล้องถอยหลังจากทางโรงงานให้เรียบร้อยค่ะพี่นี่เลยนะคะ สำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนาะตัว Honda Civic ก็ค่อนข้างลึกเลยแล้วก็กว้างมากๆค่ะพี่บรรจุเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะร่องรอยการใช้งานหนักไม่มีเลยนะคะพี่พวกรอยโครงสร้างด้านในด้านนอกเดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพวกรอยเม็ดอาร์ครอยน็อตนะคะจากทางโรงงานนะเรียงครบสวยตรงเป๊ะทุกจุดค่ะพี่จ๋าตัวนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดู อุปกรณ์เครื่องมือยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงพวกนี้มีให้ครบหมดเลยนะจ๊ะไม่เคยผ่านการใช้งานค่ะพี่ นี่เลย สำหรับตัวนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ในบริษัทเรานะใครสนใจอยากได้นะคะมาชมรถตัวจริงมาดูได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทย68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะพี่เปิดทำการทุกวันเลยนะไม่มีวันหยุดค่ะมาแล้วติดต่อเอมมี่ได้เลยนะคะหรือก่อนเข้ามาทักหาโทรหาเอมมี่ก็ได้นะคะเอมมี่ส่ง location ร้านให้นะพร้อมลงนัดหมายให้เรียบร้อยกับพี่พาดูรถจัดไฟแนนซ์ยันปล่อยรถได้เลยประวัติเครดิตดีพนักงานบริษัทราชการนะคะหรือมีบัตรเครดิตวงเงินสูงๆใช้เกิน2ปีพวกนี้ลูกค้าสามารถรับรถกลับภายในวันได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องรอนานนะนี่ตัวโครงสร้างต่างๆทุกจุดนะคะเดิมๆจากสวยโรงงานเลยค่ะพี่ เพชรยนต์เรานะคะเราคัดเกรดรถเข้ามานะบอกเลย ไม่มีย้อมแมวขายแน่นอนนะคะไม่มีหลุด QC แน่นอนค่ะพี่สวยๆอย่างนี้นะรอเจ้าของอยู่สำหรับตัว Honda Civic FC 1.8 EL รุ่นท็อปเลยนะคันนี้ปี 2020 ไมล์ 93,000 กิโลโครงสร้างสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ นี่ กระจกมองข้างนะคะสีเดียวกับทางตัวรถเนาะสีขาวนะคะกระจกมองข้างด้านซ้ายนะคะมีกล้องมาให้เรียบร้อยนะตบไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายปุ๊บเนี่ยจอแสดงผลให้เลยค่ะพี่กล้องแสดงผลผ่านหน้าจอให้เลยเนาะก็ถือว่าเป็น นะข้อดีของทาง Honda นะคะราคาแข็งไม่มีตกใช้งานดีนะเครื่องยนต์ทนทานมากๆรุ่นนี้นะเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะพี่ว่าเครื่องยนต์สวยงามขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันแล้วนะคะพี่จ๋าคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,800 ซีซีเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะเครื่องยนต์ก็นี่เลยค่ะพี่แห้งๆอย่างนี้เลยนะคะไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันหรือคราบเขรอะนะคะไม่มีร่องรอยสนิมค่ะพี่นะน็อตหัวเครื่องแต่ละจุดนะคะไม่เคยถูกการแกะแงะไขใดทั้งสิ้นค่ะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะเดิมๆโรงงานแน่นอนค่ะพี่ตัวเล่มสำเนานะคะตรงกันหมดเลยนะเลขเครื่องในตัวถังตรวจสอบได้เลยค่ะพี่จ๋านะคะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างตรงนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะนะคะสำหรับตัวน็อตฝากระโปรงนะคะน็อตเบ้าโช้คฝั่งซ้ายนี่เลยค่ะพี่น็อตไม่มีร่องรอยขยับแน่นอนนะคะสภาพหัวน็อตสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่เดิมๆโรงงานค่ะไม่มีคราบสนิมไม่เคยจมน้ำ 100% ค่ะพี่นี่เลยนะน็อตฝากระโปรงค่ะพี่สวยๆเลยค่ะ นะคะสภาพดีมากๆคันนี้นะบอกเลย 629,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋าได้รถสวยๆโครงสร้างเดิมๆอย่างนี้ไปใช้งานกันเลยนะผ่อน 11,000 เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยจ้ะพี่นะคะน็อตเบ้าโช้คฝั่งขวาฝั่งคนขับนี่เลยค่ะพี่จ๋าสภาพสวยๆเลยอย่างนี้เลยนะนะคะหัวน็อตไม่มีการแกะแงะไขใดๆทั้งสิ้นค่ะนะคะพวกรอยฝากระโปรงรอยเม็ดอาร์ตต่างๆทุกอย่างตรงเป๊ะหมดเลยนะคะดูฝากระโปรงค่ะพี่สติ๊กเกอร์ตามมอกจากโรงงานนะคะแล้วก็ตัวฝากระโปรงนะนี่โค้ดเลขเครื่องตรงนี้สวยงามค่ะนะคะแล้วก็ตัวซีลนะคะซีลเดิมๆแน่นอนนะจิกเข้าเนื้อและคายออกเนี่ยคือคุณได้ฝากระโปรงแท้แน่นอนค่ะพี่นะคะพวกรอยเม็ดอาร์ครอยปั๊มหัวน็อตพวกนี้นะคะสภาพดีๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะใครสนใจคันนี้นะรีบเลยนะ Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2020 รถเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ มือเดียวของห้างป้ายแดง ประวัติศูนย์ค่ะตรวจสอบได้เลยนะ ไมล์ 93,000 กิโลค่ะพี่ นี่เลยสภาพด้านในนะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า มาเลือกชมมาลองขับได้เลยนะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มาลองขับได้เลยนะเอมมี่พาทดลองขับนะคะ พี่ใครจองก่อนได้ก่อนซื้อก่อนได้ก่อนเลยนะ ตัวนี้ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเกือบ3กว่า 300,000 บาทเลยทีเดียวค่ะพี่ตกมาเหลือมือ2เนี่ยเหลือ 629,000 จากป้ายแดง 964,000 บาทค่ะนะคะสวยๆอย่างนี้รอเจ้าของอยู่นะจ๊ะ นี่เลยนะคะสำหรับ FC ท่านไหนนะคะชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะ สนใจ Honda Civic FC 1.8 EL รุ่นท็อปนะคะปี 2020 คันนี้สีขาวมุกไมล์ 90,000 กว่ากิโลนะคะรถมือเดียวของห้างป้ายแดงนะ คันนี้ราคาตั้งขายนะคะ 629,000 บาท ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาท ไม่ต้องใช้เงินสักบาทในการซื้อรถเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะวันรับรถรับเงินมัดจำคืนได้เลยนะคันนี้ 629,000 ประวัติดีฟรีดาวน์นะผ่อนถูกๆ 11,000 บาท ประมาณนี้เลยดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% นะคะ FC ท่านไหนสนใจมัดจำจองล็อกรถได้เลยโอนเข้าบัญชีบริษัทเพชรยนต์นะคะ เราส่งไฟแนนซ์นะไปเซ็นถึงที่เลยลูกค้าต่างจังหวัดเราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ต่างจังหวัดนะจ๊ะ โอเค ก่อนจากกันวันนี้นะจ๊ะ ฝาก FC ทุกท่านเลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่รีวิวอะไรให้กับลูกค้าได้ดูกันนะคะ โปรดติดตามชมได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอมมี่จะรีวิวรถลงช่องทุกวันเนาะ ลูกค้าก็จะได้ดูรถสวยๆนะคะ กับเอมมี่เนาะ ก่อนจากกันวันนี้นะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ